สวัสดีครับลูกค้าชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ครับวันนี้ครับหน้าแท็กเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับก็เอารถนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับมารีวิวนะครับและนำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับมารีวิวการทำงานนะครับวันนี้ก็มีหลายตัวครับวันนี้มีนำเสนอที่ 5 ตัวนะครับที่จริงมีเยอะกว่านั้นครับอยู่ที่หน้าร้านก็จะมี 36 เพิ่มเติมอีกหลายคันนะครับก็เดี๋ยวแจ้งข่าวรถที่กำลังจะเข้าใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมี 49 แรงเข้ามา 2 ตัวนะครับมีL2808 มีคูโบต้า 30 แรงนะครับแล้วก็จะมีพวก 34 แรงนะครับเข้ามาทั้งหมดประมาณ 7 ตัวด้วยกันนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 24 นะครับธันวาคม 2563 ครับวันนี้นัดก็จะพานะครับลูกค้ามาชมรถของแต่ละคันว่าระบบการทำงานนะครับที่รีวิวขายเนี่ยใช้งานได้จริงหรือเปล่าปกติจริงไหมนะครับตรงนี้นะครับก็มาแนะนำให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับวันนี้ก็จะมี 34 36 36 2 คันนะครับแล้วก็จะมี อิเซกิ NT 540 นะครับแล้วก็จะมีคูโบต้านะครับ L5018 นะครับมา ดูตัวแรกกัน นะครับวันนี้นัทก็จะพาชมนะครับตัวแรกเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคูโบต้านะครับ L3408 นะครับตัวนี้ที่จริงนะครับจะเป็นรถตัวเปล่ามานะครับนัทก็เอามาติดเป็นชุดคานโค้งนะครับของ36แรงนะครับเอ๊ะลูกค้าสงสัยว่า36กับ34นะครับอุปกรณ์มันใช้ตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่ต่างกันแค่ body นะครับต่างกันแค่ body แล้วก็เกียร์แค่นั้นนะครับแล้วก็ปีรถนะครับตัวนี้ก็จะได้แบบคานโค้งนะครับเป็นคานโค้งไดนีน่าแบบคานโค้งแล้วก็หางก็จะให้เป็นหางพวนนะครับเป็นหางพวนด้านท้ายนะครับ ยางนะครับยางเต็มนะครับยางดอกสูงเลยนะครับยางหน้าก็เต็มนะครับยางหน้าก็จะเป็น8-16นะครับ8-16ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนนะครับปี50นะครับราคาขายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ 175,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราเก็บสีให้นะครับแล้วก็แถมหน้ากากให้ใบหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับจัดส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรแรกนะครับตัวนี้มาดูสภาพรอบคันครับ นะครับ ก่อนอื่นเลยก็พวกลูกหมากนะครับพวกลูกหมากพวกซีลล้อต่างๆนะแน่นนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะพาชมนะครับใบดันเต็มนะครับ ดูสภาพรอบคันก่อนตัดสินใจซื้อนะ ลูกหมากนะครับเราแน่นทั้งสองข้างนะครับตัวนี้พร้อมขายแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยเบาะก็จะเป็นแบบเบาะนิ่มครับ เบาะนิ่มนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 1,794 ชั่วโมงครับ 1,794 ชั่วโมงนะครับ ยางก็สวยนะครับ แผ่นหลังคาเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ ท้ายผมไม่ได้เกาะหางไว้นะครับ อันนี้คือรถเดิมๆนะครับเพลาท้าย PTO เต็มนะครับ175,000 บาทนะครับตัวนี้มีเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนครับมาดูรีวิวการทำงานก่อนนะครับตัวแรกนะครับ ท่อนคลัตช์ก็มีการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะครับ34 แรงม้านะครับโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็น3สูบนะครับ เกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ ดูระบบการทำงานนะครับ เครื่องแน่นๆครับ ไม่เร่งเครื่องนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะถ่ายที่เกียร์ไฮเลยนะครับฝากไว้ที่2ไฮนะ ตัวนี้ไม่ได้ก่อหางไว้นะ ให้ดูที่โฟวินนะ ครับอันนี้ก็โฟวินนะครับใช้งานได้ปกตินะครับเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับหรือเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับตัวนี้พิมพ์นิยมเลยนะครับ เดี๋ยว มีปัญหากับหมวกนิดนึง <laughs> โอเค เราดันต่อนะพอดีฝุ่นจะเยอะหน่อย อันนี้เจ้าของเดิมเชื่อมมา2คันเกียร์เรียบร้อยแล้วครับ บูทคานใบมีดนะครับแน่นๆเลยนะครับตัวนี้ วันนี้อาจจะรีวิวนะครับยาวหน่อยนะครับเพราะว่า แต่ละคันต้องละเอียดนะครับเพราะว่า เพื่อลูกค้าประกอบการตัดสินใจของลูกค้านะครับพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับเบานะตัวนี้นะครับเบานะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับมาดูเพลาท้าย PTO หน่อย ตัวนี้ก็สามารถปั่นโรตารี่ได้นะครับ หมุนนะปกติเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องสวยนะครับดูเครื่องยนต์ได้นะครับ น้ำดีนะครับไม่ดันนะครับ ขอน้ำเปิดปกตินะครับ ไม่ไอนะครับเครื่อง ดูลูกปืนล้อครับ แน่นนะครับตัวนี้แน่นเลยนะครับลูกปืนล้อนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยครับ 175,000 บาทนะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับระยะ300 กิโลเมตรแรกครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ L3408 คันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวที่2กันครับ ก็จะเป็นตัวที่2นะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับคูโบต้านะครับ L3608 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถจดทะเบียนนะครับปี56นะครับตัวนี้ก็เป็น36แรงม้าครับเครื่องยนต์3สูบครับ 4 วินขับเคลื่อน4ล้อนะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับระบบเกียร์จะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์เร็วนะครับคันนี้ก็ราคา 275,000 บาทนะครับตัวนี้ก็จะมีแถมหน้ากากซิ่งท่อซิ่งให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับเก็บเต็มเช็คเต็มเหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวรถนะครับก็จะมีใบดันดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับเป็นผาน226 Heavy นะครับเป็นผานหนักนะครับตัวนี้ เพลาท้ายชุดท้ายนะครับสวยนะครับตัวนี้ก็มีการตกแต่งทำสีเล็กน้อยครับ ยางหลังใหม่ครับตัวนี้ เต็มนะครับ ยางหน้าใหม่ครับ นะครับดูสภาพรอบคันครับตัวนี้สีหัวนะครับสี body นะครับสีเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับคันนี้ใช้งานนะครับอยู่ที่ 1,035 ชั่วโมงครับ 1,035 ชั่วโมงนะครับ แผ่นหลังคาก็สวยเดิมครับไม่มีแตกนะครับ ดูยาง4เส้นนะครับตัวนี้สีสวยนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี56นะครับ 275,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดูนะฮะ ก็ตัวนี้คลัตช์ก็จะนิ่มครับถ้ารถ3สูบนะครับคลัตช์จะนิ่มนะครับเกียร์ก็เดินหน้าถอยหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นตัว BT นะฮะตัวจดทะเบียนปี56นะครับถ้าเป็น SP มันจะเป็นหลังคาเหลี่ยมด้านท้ายนะฮะ ดู เครื่องแน่นๆนะฮะ แรงดีทีเดียวครับตัวนี้นะครับพิมพ์นิยมเลยนะฮะ3608 โฟวินนะครับ1นะครับ2นะครับ3ครับ4นะครับ เกียร์นะครับก็คือสับเข้าเกียร์นะ ครับระบบไฮดรอลิกนะครับแจ๋วนะฮะ โอเคนะครับดูเครื่องยนต์ครับ แน่นนะครับ แน่นนะครับ พอดีฝุ่นจะเยอะหน่อยนะครับ จุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับเราเก็บให้หมดแล้วนะครับแล้วก็มาดูนะครับทางด้านของน้ำ นะครับ โอเคนะครับ ไม่ไอนะครับ วันนี้รถจดปี 56 นะครับราคาก็ 275,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับเบอร์เดิมครับ091ครับ861 1191ครับ091 861 1191อีกหนึ่งเบอร์โทรครับ063ครับ313 0447นะครับเดี๋ยวไปดูอีก3คันที่เหลือครับ ก็จะมาเป็นตัวที่3นะครับ3608เหมือนกันนะครับตัวเดียวกันกับตัวเมื่อกี้นี้นะครับระบบเดียวกันเลยนะครับตัวนี้ก็จะพาดูสภาพรอบคันนะครับยางหน้าใหม่นะครับยางหน้าใหม่นะครับเป็นยาง8-16นะครับลูกหมากต่างๆนะครับเช็คแล้วนะครับสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมีการเก็บสีคันล่างนะครับเก็บสีตัวให้ใส่หน้ากากท่อซิ่งให้เหมือนเดิมนะครับราคา 275,000 บาทนะครับตัวนี้ก็รถจดทะเบียนปี 55 นะครับ ดูนะครับสภาพรอบคันนะครับยางหลังเป็นยางเดิมนะครับเป็นยางคู่ตัวโอตานินะครับ12.4 24นะครับ หางด้านท้ายนะครับก็จะให้เป็น DH 226 E Pro นะครับเป็นหาง E Pro นะครับ นะครับชุดท้ายนะครับท่อนท้ายสวยเดิมนะครับเพลา PTO เต็มนะครับตัวนี้ มาดูฝั่งซ้ายมือของตัวรถนะครับ สีล้อกระทะนะครับสีเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ทำสีใหม่นะครับเราจัดให้สวยๆครับ ตัวนี้ก็ 1,554 ชั่วโมงครับแผ่นหลังคาใหม่นะครับ ยางหน้านะครับอีกฝั่งทางซ้ายนะครับตัวนี้ยางหน้าใหม่เหมือนกันนะครับ ลูกหมากนะครับแน่นนะครับตัวนี้ ใบดันดินเต็มครับ เดี๋ยวผมรีวิวการทำงานเลยครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยครับเครื่องยนต์จะเป็น3สูบ Direct Injection ครับ4 Wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เครื่องติดง่ายครับ ใบมีดเร็วครับ หางครับ ผมจะฝากไว้ที่เกียร์2ให้นะฮะ พร้อมกับโฟวินครับ แรงดีครับ นี่ก็จะดูระบบโฟวินนะฮะ ดูเกียร์นะครับทีนี้1 2 3 4น่าจะดับ นะครับเป็นการดูระบบคลัตช์ไปในตัวนะครับว่าคลัตช์เหลือมากหรือเหลือน้อยนะฮะ เงียบนะครับตัวนี้นะครับวิ่งแล้วไม่หอนนะ L 3608ตัวนี้ครับจดทะเบียนปี55นะครับเก็บงานพร้อมนะครับ 275,000 บาทนะครับถ้าตามสภาพ265นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเครื่องนะครับดูวาล์วน้ำดู พวกตีนนะครับพวงมาลัยนะครับ เบานะ ล้อแน่นนะครับ แน่นนะครับ เปิดนะ ดูน้ำครับ เครื่องยนต์ครับ ไม่อายนะครับ ไม่อายนะมาดู mark เครื่องครับ mark เครื่องเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ QC Mark นะครับเครื่องยังไม่เคยรื้อนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 275,000 บาทนะครับนัทแท็กเตอร์จัดส่งให้ฟรี300 กิโลเมตรแรกเหมือนเดิมนะครับ สนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับเป็นตัวที่3แล้วนะครับเดี๋ยวตัวที่4ครับไปดูอิเซกินะครับรถจดปี61นะครับสภาพสวยกิ๊กเลยนะครับ มาดูตัวที่4ของวันนี้นะครับก็จะเป็นอิเซกินะครับ NT 540นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรถ40แรงม้านะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อพวงมาลัยจะเป็นแบบ power นะครับเครื่องยนต์จะเป็น3สูบ direct injection แล้วก็มีเทอร์โบด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีเทอร์โบนะครับ3สูบเทอร์โบ40แรงม้านะครับของค่ายอิเซกินะครับตัวนี้นะครับเป็นรถจดทะเบียนปี61นะครับ สีคันล่างสีใบมีดดันดินนะครับยังเดิมๆอยู่เลยครับตัวนี้สีเหลืองยังอยู่ติดอยู่เลยครับ นะครับรถสวยมากนะครับ ยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางหลังก็ยังเต็มอยู่ครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ปึ๊บ ดูเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ913ชั่วโมงครับ มาดูชุดท้ายครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์นะครับเป็นใบดัดดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นหางพวนด้านท้ายนะครับเป็นผาน5นะครับ ผานของอิเซกิเลยนะครับ ชุดท้ายนะครับเพลา PTO เต็มนะครับ ค่าตัวของคันนี้นะครับก็อยู่ที่ 345,000 บาทครับ 345,000 นะครับรถสวยๆเลยครับเครื่องเดิมๆนะครับคลัตช์เดิมๆนะครับ ดูทางด้านซ้ายนะครับของตัวรถนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นท่อซิ่งให้นะครับแล้วก็มีการแถมหน้ากากให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ครับสวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมรีวิวการทำงานให้ดู เทอร์โบนะครับตัวนี้มีเทอร์โบด้วยนะครับ40แรงม้าอิเซกิ ยางหน้าเต็มนะครับพวงมาลัยนะครับดูนะครับ power นะ เบาะก็จะให้ตัวได้แบบว่าขับอารมณ์ขับดีเลยครับมีเข็มขัดนิรภัยให้นะครับแล้วก็ตัวใส่ PTO ก็จะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ดูหางครับ ตัวนี้จะเป็น8เกียร์ด้านหน้า8เกียร์ถอยนะครับ เกียร์แบบ shuttle นะครับ หางเข้าลึกเลยทีเดียวนะ เกียร์2ครับ เกียร์3นะครับ ดูเกียร์4นะครับ ดับนะครับถ้าเข้าคลัตช์แล้วเกียร์4ดับแสดงว่าคลัตช์ยังดีอยู่นะ เดี๋ยวดันโชว์อีกหนึ่งรอบนะครับ แรงมากครับตัวนี้นะครับเทอร์โบนะครับรอบขึ้นเร็วนะ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ลูกปืนล้อนะครับแน่น ช่างเกี่ยวครับโยกลูกปืนล้อฝั่งทางนู้นให้หน่อย แน่นไหมแน่นนะครับ ลูกหมากนะครับ ต่างๆนะครับแน่นนะฮะตัวนี้นะครับสภาพสวยเดิมนะครับดูเครื่องยนต์นะครับหม้อน้ำ น้ำ นะครับ มาดูเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น นะครับ ไม่ไอนะครับ ครับไม่ไอนะตัวนี้นะครับ 345,000 บาทครับกับ อิเซกิ NT 540นะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับรถ3สูบนะครับ40แรงม้านะครับตัวทนตัวแรงจากญี่ปุ่นนะครับค่ายสีฟ้าตัวนี้เลยครับผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับยางดี4เส้นสภาพสวยสดชั่วโมงน้อยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวสุดท้ายนะครับกับ L5018 ติดเทอร์โบเช่นเดียวกันครับ มาชมตัวสุดท้ายนะครับกับ คูโบต้า L5018 นะครับตัวนี้ สภาพผมว่า 90% up นะครับตัวนี้ผมให้ 90% up นะครับ รถสวยนะครับสวยเดิมนะครับยางหน้าผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเกจหน้านะครับตัวนี้ผมทำสีแค่ชุดคันล่างนะครับสีตัวนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ เจ้าของดูแลดีมากนะครับ QC Mark ต่างๆอยู่ครบเดิมหมดนะครับ ใช้งานแค่ 1,041 ชั่วโมงครับ ใช้งานน้อยครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 59 นะครับ อุปกรณ์ที่ได้ไปกับตัวรถนะครับตัวนี้ก็จะให้เป็น ด้านหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานสีด้านท้ายนะครับราคาก็อยู่ที่ 390,000 บาทครับ 390,000 บาทนะครับก็จะได้เวทถ่วงล้อด้านท้ายด้วยนะครับมาดูชุดท้ายนะครับชุดหลังชุดท้ายนะครับตัวนี้นะครับ หูแทบไม่สึกเลยครับนะครับหูช้างนะครับ เพา PTO นะครับเต็มนะครับแขนหลังเป็นแบบก้ามปูนะครับ QC Mark ต่างๆอยู่เดิมนะครับ มาดูเทอร์โบด้วยนะฮะ ตัวนี้เอาใจขวัญใจวัยรุ่นนะครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยนะครับเครื่องดีๆนะครับเครื่องดีมากนะครับตัวนี้ นะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกาดหน้าด้วยนะครับแผ่นหลังคาเต็มนะครับ เดี๋ยวดูฟังเสียงก่อนอันดับแรกนะครับ ตัวนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากนะครับเป็นรถที่แรงมากครับสำหรับรถติดเทอร์โบคันนี้นะครับมือกล้องไปไกลๆนิดนึงก็ได้เดี๋ยวฝุ่นจะเข้าหน้า นะครับมีเทอร์โบครับ หางครับ หางไม่ได้ใส่ไว้ <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถ50แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับ4สูบ 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับตัวนี้นะครับพร้อมติดเทอร์โบให้นะครับ ผมฝากไว้ที่เกียร์2ให้นะเดี๋ยวดูการดันนะ เมื่อกี้ลืมผูกแขนท้ายครับก็เลยต้อง stop ไว้ก่อนเดี๋ยวแขนมากินดอกยางนะตอนนี้ เพราะว่าเราไม่ได้เกาะหางไว้นะครับต้องมัดนะครับเพื่อลองรีวิวนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับตัวนี้แรงจริงๆครับบอกไว้เลยว่าแรงจริงๆนะครับเทอร์โบแน่นๆเครื่องแน่นๆครับ ท้ายสวยๆนะครับรอยซีลกาวยังไม่ได้แกะเลยครับตัวนี้นะครับดูนะครับยังไม่ทันได้เปลี่ยนซีลล้อหลังเลยนะครับ ตัวนี้รอเล่มเอกสารนะครับ60วันทำการนะครับ อะไร เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละ อ๋อ อยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวพี่จะดันกลับมาอยู่ แรงมากๆครับ คันนี้ฝุ่นเยอะที่สุดแล้วครับตั้งแต่ถ่ายคลิปมานะ ดูเกียร์ครับ 2 3 4ครับดับเรียบร้อยครับถ้าเข้าเกียร์4แล้วดับก็แสดงว่าคลัตช์ดีนะ <laughs> ฝุ่นครับ นะครับมาดูเครื่องยนต์ครับตัวนี้ ดึงให้พี่หน่อย นะครับเครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะฮะ ตัวนี้นะครับดูคิ้วคนขับได้ <laughs> กับมือกล้องนะครับสีหัวเปลี่ยนแล้วนะ <laughs> นะครับ วาล์วน้ำเปิดเรียบร้อยนะครับ คือเอาง่ายๆว่าถ่ายคลิปเสร็จแล้วต้องไปอาบน้ำนะครับ <laughs> สีหัวเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ ไม่ไอนะตัวนี้นะครับ ลูกปืนล้อครับ แน่นนะครับ ใบเกียรหน้านะครับเราเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ คันสุดท้ายนะครับตั้งแต่รีวิวรถมานะครับมีคันนี้ครับที่ฝุ่นเยอะที่สุดครับดูหัวคนรีวิวครับเปลี่ยนสีแล้วฮะเป็นไงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอิเซกิคูโบต้านะครับหรือว่ารถรุ่นต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยันมาคูโบต้าอิเซกินะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามนัดมาได้นะครับถ้าว่างๆนัดก็จะเอารถเข้ามารีวิวนะครับดันดินนะครับโชว์นะครับใน ตัวรถนะครับว่ารถเราใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่091ครับ861 1191ครับ0918611191 หรือ063ครับ313 0447ครับ063 313 0447นะครับลูกค้าก็สามารถนะครับเดินทางเข้ามาทดสอบระบบรถได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับทางเส้นถนนออกไปวาริชภูมิอำเภอวังสามหมอนะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้านะครับยังไงก็ฝาก FC นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับและรับชมเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ